กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เบิดไปปานนั้นบ่
มื้อนี้
พี่น้อง
นางสวยนะคะ
นี่คือพี่น้องไอ้กินยา
ยา มื้อหนาวายาไปให้นางพี่น้องบางคำให้นางกินยา เบิดอยู่ยาสิเอาไปให้ละ
ยังบ่เบิดพี่น้องแต่ว่าดีขึ้นแล้ว
มื้อนี้นางมาซอยงานได้เมื่อคืนนี้ลุ้นกันอยู่เด้อเฮ้ย ว่าเธอสิลุกได้อยู่บ่
เราเบิดมื้อเมื่อวานพี่น้องครับก็ดีขึ้นเลยพี่น้อง เบาหัวเบาหางได้เบากระโตได้
แต่บ่ได้เมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อย
บ่าวโค้งมื้อนี้ลุกบ่ได้
มื้อยัง แต่ตุ้ยใส่ร่มมือน่ะก็เลยใส่
มื้อนี้บ่าวโค้งลงไอเละพี่น้องจะบ่ได้มาซอยงานแม่ใหญ่
บ่พี่น้องแต่ พากันขายแซ่บๆนะ
เฮาก็จนสวยบ่ได้มา
แม่
ไข้อี
อืม ก็พากันขายคือกันพี่น้อง
แม่น เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ นอนเพื่อกันอยู่กับสาวจ่อย วันนี้นะไข้ติพี่น้อง
มือนอนเพื่อกันมือบริขาดได้มือ
อ้าวมันก็ติดกันแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็สาวจ่อยเศร้าแล้วก็บ่าวโค้งต่อพี่น้อง
ติดต่อเนาะสองกันพี่น้องเขา
แม่น มื้อนี้น่ะลุกบ่ได้เลยจนบ่ได้มามื้อเช้า พากันมาซอยงานพี่น้อง
อืม
บ่าวโค้งลุกบ่ได้เฮาก็เลยได้มาสีสวยๆแหน่เพราะว่า บ่มีไผอยู่ฮ้านพี่น้อง
เออ
พ่อแม่เพิ่นก็หาหดผักหดหญ้าเกือเป็ดเกือไก่เพิ่น อันนี้บรรยากาศภายในงานพี่น้อง ผู้คนกำลังหลั่งไหลมา เฮ็ดอาหาร อาหารกินเฮามื้อนี้ก็ ปลาอัน เป็นตาแซ่บเนาะผู้ชายเฮ็ดนี่นะ
แซ่บแล้วมือบ่ได้ล้างเลยจับมาใหม่ๆเลยเนี่ย
ผู้ชายเฮ็ดนี่เป็นตาแซ่บ
จับซีนดิบดอกว่ามา
FC ว่าอั่นผู้ชายตำบักหุ่งมื้อน่ะคือเป็นตากินแท้
เออ
สะออนแอ
คนกับเป็นตะกินคือกัน
สะออนแอวได้หน่อยเนาะ พอน้องก้องพอน้องก้อง
แซ่บอยู่ได้ เพิ่นตำนั่น
อืม
มื้อนี้มันก็สิตำให้กินอีกกินกับแคบหมูนี่
บ่ มื้อนี้เพิ่นก็สิตามอีก
เพิ่นสิโซ่ซีมื้ออีกมื้อนี้ก็
มันมีเครื่องครบเนาะ
มีอะไรเฮ้ยบ่มีอะไรก็ย่ำหุงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ฝีมือไม่เท่าไหร่ เอาใส่ผงชูรส
ซีมือบ่เท่าไรดอกว่าจัน
อ่า
บ้านเฮาก็สิสามัคคีกันนะพี่น้องผู้ไทยท่านเฮ็ดหยังก็เฮ็ด พ่อครัวเฮา พ่อครัวแม่ครัว
เจ๊จอย ให้เอาอัน นั้นมากินคือบ่มานี่เจ๊จอยข้าวต้มตัดนะ
ต้มตัดน้ำพอแล้วเด้
แล้วอะไรบ่แม่นบ่
พอขึ้นทางงานเด้อ บรรยากาศภายในงานพี่น้อง อันนี้สิเป็นซุ้มแม่ครัวเฮาเนาะเฮ็ดอาหาร
ตำโลด มันยังมีงานเฮ็ดตำอยู่หันแลบ่ได้กันยองมันอยู่หัน
นี่
ครับ
อันนี้สิย่างหมู ปลาสองเตา เตาคุ้นๆว่ะ
แม่น พูด
เตาคือคุ้นๆว่ะ อุปคูณวีอยู่ว่า ป่ะขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง เทิงเฮือนบรรยากาศเทิงเฮือน ว่าเพิ่นตกแต่งกองบุญเนาะมื้อนี้จะกองว่ะกองบุญพี่น้อง
หากล้อง
ฮะ หาบ่เฮ้ย นั่งโม่แล้ว เฮานำมื้อแลงจังสิมาโม่พี่น้อง
เขาก็จะเอาผ้าขาวออกมา
เออเฒ่าแก่เฮากำลัง ตกแต่งกองบุญอยู่พี่น้อง
โอ้เฮาโอ้เฮาบ่แม่โอ้เฮา เว้าก็ลงหน้าลงหลังโอ้ย กินกินพากันกิน
ยายเงิงมา กองบุญมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ หกกองเนาะ กองบุญเฮาหกกองพี่น้อง กามีเงินจากผู้ใหญ่ใจดีกามีอยู่สามเนาะพี่น้องแล้วก็เงินลูกเต้าศิษย์โยมก็สามพี่น้อง <coughs> ใหญ่ใจดีที่พ่อพามหรือว่าตาพามเพิ่นซื้อไว้แล้วพี่น้องทั้งถาดแล้วก็ กองบุญหกกองเจ็ดกองพี่น้อง หกบ่ เออ พอดีเต็มหมดเฮือนเนาะ พอดีเต็มหมดเลยทีแรกเพิ่นว่าสิไว้อยู่ล่าง มันบ่ทันเนาะ
นางไข่ต้มสุกแล้วเอามาส่งยา
โดย ยายเงิง
สบายดีพี่น้อง
ยายเงิงมาแต่เช้าๆพี่น้อง ยายเงิงมาแต่งกองบุญ มื้อนี้ก็เป็นมื้อตั้งเนาะพี่น้อง แต่ตอนบ่ายก็สิเป็นแบบเก็บดูกทอดดูกเข้าธาตุ ผู้คนก็กำลังเริ่มหลั่งไหลมาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิบ่อยู่คนก็สิบ่หลายแบบว่าคือมื้อส่งสการเพราะว่าผู้ใดมาโมแล้วก็สิเมือพี่น้อง ผู้ใดโมแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เมือเนาะ แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้รอแบบว่า รออาหาร อาหารเราก็สิเปลืองแหน่มื้อนี้ เพราะว่ามันได้ยอคนตลอด บ่คือมื้องานอันปลงศพพี่น้อง มื้องานปลงศพ เพราะว่า เราก็สิรอยอแบบว่าคาบเดียวคือตอนเพลเนาะ อันนี้ผัดสิได้ยอแบบว่าเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง แบบว่าคนที่เพิ่นมาโมบุญมันก็สิบ่ตรงเวลาเนาะ บางคนเพิ่นก็สิมาเช้า บางคนเพิ่นก็สิมาบ่าย บางคนเพิ่นก็สิมาตอนแลงแบบนี้ มันก็เลยสิได้ยอแบบว่า แขกแบบว่า เบิดมื้อเบิดคืน เพราะว่าเบิดมื้อนี้ก็เบิดมื้อ แล้วก็ตกตอนเย็นมาก็เบิดคืนพี่น้อง ก็สิมีการครบงานตามประเพณีเราแล้ว ก็สิมีการครบงานตามประเพณีลาวเราเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ตักบาตร แล้วก็ถวายทาน ก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ที่ช่วยเหลือเข้ามา ตอนที่ ยายเสียชีวิตก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง นี่ก็ เพิ่นห่อเมี่ยงห่อหมากห่อ คำสีเสียดพี่น้อง เจ๊หน้าแดง <laughs>
เกียรติได้กำลังยิ้มค่ะสุดท้ายพี่น้อง
ก็แม่ใหญ่เหมือนพี่น้อง แล้วก็แม่บ่าวขวัญเนาะ
เหมือน
เพิ่น เออแม่เลย
ยังมาบ่คู่ได้พี่น้อง
<laughs> ยังมาบ่ครบทีมไผยังขาดไผ เออ เจนาดำผู้ใดเจนาดำนะ
ยายหลิว
เออ <laughs> เจลิวน่ะคือจะแม่นผัวเพิ่นมา
พี่น้องเฮาเด้อ ไป
ใช้ยาเจนาดำ
สี่สาวเนาะเฮ็ดอาหารว่า อยู่อันศาลาบ้านนาโมงกับสุขเพิ่นแล้วพี่น้อง แม่ครัวเฮา
ลงมาทาง
ครัวบานาโมงพี่น้อง
พี่เด้อทางผมพี่น้อง
แล้วก็เพิ่นก็มาซอยทางงานบ้านเฮานำ
หรือว่าไปเฮ็ดต้นนอกก็มาเสนอเพราะว่าที่ได้อารมณ์ภูเขาให้หรือว่าพวกเขา
ยิงจ่อย
เพิ่นว่ามื้อแลงนี่มีหนังจอใหญ่
โอ้มื้อแลงสิมีแนวคุมงานเลยพี่น้อง มีวงดนตรีบ่
พอเซล
มีหนังจอใหญ่
ได้ยินพอกมรในงานว่ามีหนัง
หนังจอใหญ่ก็บ่เคยเบิ่งพี่น้อง
ก่อนเพิ่นว่า
เคยเบิ่งแต่สมัยอันแม่กินคำยังน้อย
ดอกฟ้าเป็นคนทอง
กินข้าวแล้วลูก
มื้อแลง
คนก็ยังบ่มาโต๊ะตั้งเฮาก็วางนอกสถานที่นะ พอแอนแม่จะเท่าบ่
สบายดีพี่น้องมาแต่เช้าอยู่แล่นมาใหม่เขาแล้วก็เมื่อใหม่มาใหม่
หาทางเรียงเอาเด้อ ทางเฒ่าแก่นายโฮมเฮาเพิ่นหากะมานี่เนาะ พาข้าวพาน้ำก็ถือว่าเอามาจากพาหนึ่งทางพี่เด้อ ทางเลี้ยงอิ่มเต็มเฮา ทางพ่อใหญ่สมสนุกเฮาเนาะ ถือว่าเพิ่นก็มา
เดี๋ยวเฮาสิไปใส่ถุงผักกับสาวจ่อย
เอา ถือว่ามีหยังก็มา บุญโตที่เด้อ
ฮะ โรงเรียน
หนึ่งพาเนาะ หรือว่ามีทางกระทบ
ไปบ้านหาน้องแน่เด้อ
โดย หาแผนกข้าวต้มตัดบ่เนี่ย
เอา วันนี้มาเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาวาสนา
ยังบ่ทันนั่นใส่น้ำตาลตัวนี้นะ ตัวนั้นใส่แล้ว
เออ นี่บ่ได้ใส่น้ำตาล เพราะว่าใส่แล้วมันสิเปื่อยเนาะ
ถือว่าภาคส่วนหนึ่งถือว่าได้
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำบ้านนากะลาแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้อง